สวัสดีครับ พบกับบ้านวังทองพระบ้านนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับ อ่า เป็น อี พี ที่แปดครับ วันนี้ได้พระมาจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ที่ลงไว้เมื่อกลางวันนะครับ อ่า วันนี้ก็จะมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ ส่งฟรี ทั่วไทยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆ มา นี่นะครับ ชอบองค์ไหนก็แคปรูปแล้วก็ส่งแอดไลน์มาที่นี่นะครับ เค อี เอ็น สองสี่สองห้าสามห้า นะครับ หรือโทร ศูนย์เก้าห้า เก้าห้าแปดแปด ห้าหนึ่งสาม นะครับ วังทองพระบ้านนะครับ นะครับ มารายการแรกกันเลยนะครับ พี่ๆนะ รายการแรกเลยนะพระมีเยอะจำนวนหนึ่งนะครับ ก็เหมามานะครับวันนี้ รายการแรกเป็น รูปหล่อเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ รายการละสองร้อยนะครับพี่นะ ชอบอันไหนก็ดูชอบแล้วก็ปิดได้นะครับ ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อตันนะครับ นี่นะครับ มีตะไบท้วนตูดนะครับ อ่า รายการที่หนึ่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เลี่ยมสแตนเลสนะครับ เป็นรูปหล่อชินราชนะครับ อ่า เป็นพระหล่อชินราชนะครับ พี่ๆนะครับ เป็นพระหล่อชินราชนะครับ อ่า เป็นพระหล่อชินราช อ่า รายการที่สามนะครับ เป็นนางกวักนะครับ เก่าๆเลย มีเขาเขียน ลุงเขาเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับนี่ ไปได้บ้านมานะครับ ลุงเขา ลุงเขากลัวลืม ลุงเขาเขียนชื่อไว้นะครับ นะครับ นางกวักวัดใหม่เจริญศิลป์นะครับ สกลนครนะครับ รายการที่สามนะ ไปต่อครับพี่ รายการที่สาม นี่อะไรเนี่ย วันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ นี่ เป็นพระสมเด็จนะครับ ลงทองนะครับ พระสมเด็จลงทองนะครับพี่ เป็นพระสมเด็จลงทองนะครับ อ่า รายการต่อไปนะครับ สักครู่นะครับ รายการต่อไป เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ อ่า รายการต่อไปเลยนะครับพี่ ก็เป็นการไม่เสียเวลาพี่ๆนะ รายการต่อไป นี่เป็นเหรียญเสมานะครับ เสมาหลวง พ่ออ่อนนะครับ วัดหนองบัวนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อ่าพออ่อนนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไป เป็นพระหล่อเหมือนกันนะครับ เป็นพระหล่อนะครับ เป็นหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อาอาจจะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งหัดนะครับ สักครู่นะครับตั้งไหม อ่า เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รายการต่อไปครับพี่ นี่ก็เป็นพระเป็นพระสมเด็จนะครับ อ่าสมเด็จ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่านะครับเนื้อหาเก่ามากนะครับ อ่า อะไรรายการต่อไป รายการต่อไปเป็นเหรียญ เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ อ่า หลวงพ่อเพชรนะครับ นี่ รายการต่อไปก็เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จนะพี่จ๋า เป็นสมเด็จนะ อ่าสมเด็จนะครับ อ่า รายการต่อไปพี่ รายการต่อไปเป็น ก็ยังเป็นสมเด็จนะครับ อันนี้ไม่รู้ที่นะครับ ต่างเป็นยันนะครับพี่ ไม่รู้ที่นะครับสมเด็จนะครับ ต่อไป เป็นผักกล่องพี่ หลวงปู่ศรีสุทโธนะครับนาคราชนะครับ คำชะโนดนะครับ พร้อมกล่องนะครับพี่นะสวยๆเลยนอนกล่องเลย ปู่ศรีสุทโธนะครับมานะครับ รายการต่อไปเป็นพระ พระดินนะครับพระดิน นี่นะครับ เก่าๆเลยนะพี่ เก่าๆเลยนะครับ เลี่ยม เลี่ยมสแตนเลสนะครับ เป็นพระดินนะครับ รายการละสองร้อยนะพี่นะ รายการละสองร้อยส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการต่อไปเป็น ทรงช้างนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ อ่า นี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับทรงช้างนะครับ รายการต่อไปครับพี่นะ รายการต่อไปเป็นพระพิมพ์นางพญาพี่ นางพญาเดี๋ยวผมซูมให้ ใกล้ๆนะพี่นะ นะครับ นี่เลยเก่ามากพี่ นี่นะครับ นี่เป็นเม็ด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 เลยพี่ อ่านางพญานะครับ ต่อไปครับพี่ รายการต่อไป เป็นพระสมเด็จอีกตามเคยนะพี่นะ เนื้อหาเก่ามากพี่ นี่นะครับ เนื้อเก่า แน่นตึกเลยนะครับ อ่าสมเด็จนะครับ อ่ารายการต่อไปครับรายการต่อไป นางพญาครับเป็นนางพญาพิมพ์เล็ก อกโนเล็กหรือเปล่าครับ เก่าๆนะครับ ชอบองค์ไหนขับรูปไว้นะครับ นะครับ นี่เลย เก่าๆนะครับ อ่า ต่อไปครับพี่รายการต่อไปเป็นพระเหรียญนะครับ หลวงพ่อสดนะครับ ปากน้ำนะครับ นี่วัดปากน้ำปีสองหนึ่งนะครับเอ้ยปีหนึ่งสองนะครับขออภัยครับ ภาษีเจริญนะครับอ่าหลวงพ่อสดนะครับ รายการละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ รายการละสองร้อยบาทนะครับ อ่ารายการต่อไป เป็นพระอะไรไม่รู้พี่ แต่เนื้อจัดมากพี่ เนื้อเก่ามากครับ พระไม่ทราบที่นะ เป็นพระนอนกุวัดเงินของเตยหรือเปล่าพี่ อ่ะ นะครับเก่ามากนะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับพี่นะ ส่งฟรีนะครับ อ่า รายการต่อไปพี่รายการต่อไป เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อดิน นี่นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะ อ่า ก็เนื้อก็แน่นๆดีนะ นะครับ รายการละสองร้อยบาทเท่านั้นนะ ส่งฟรีนะครับส่งฟรี ไปต่อพี่รายการต่อไปครับ เป็น พระหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ บ้านนี้ก็จะเจอพระหล่อพระดินเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไปครับ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเพชรเลี่ยมพลาสติกนะครับ อ่า หลวงพ่อเพชรนะครับ นะครับมา รายการละสองร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปครับรายการต่อไป เป็นเครื่องรางนะครับเป็นตะกรุดนะครับไม่รู้ที่นะพี่นะ ตะกรุดเก่านะพี่นะ นะครับ อ่า ขนาดนะครับประมาณนี้นะครับ รายการต่อไปครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับ นี่ครับเขอะๆหน่อยนะครับ นี่นะครับมีเม็ดแดงด้วยนะพี่นะ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ รายการละสองร้อยบาทเท่านั้นส่งฟรีนะพี่นะ อ่า รายการต่อไปพี่ เป็นนางพญาพี่โอ้โหนางพญา เก่าอีกแล้วนะครับ อ่า นี่ไปเหมาบ้านมานะครับ นางพญานะครับ มีสองหน้านะครับหรือว่ามีสององค์หรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่ได้แกะดูเลยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ อ่า ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ บริการมีเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการต่อไปพี่มา ก็เป็นการไม่เสียเวลานะพี่นะ เป็นพระลีลานะครับพระลีลา พระปางลีลานะครับ เนื้อหาเก่าๆนะพี่ นี่นะครับ สองศูนย์ศูนย์นะครับ อ่า รายการต่อไปนะครับ เป็นพระเหรียญนะครับรัชกาลที่เก้านะครับครบรอบนะครับ โครงการสร้าง พระเฉลิมพระเกียรตินะครับเจ็ดรอบนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับ อ่า เดิมๆเลยนะครับลงยาด้วยพี่สวย รายการละสองร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปพี่ เป็นองค์สมเด็จโตนะครับเป็นหล่อต้นตันนะครับ อ่า สองร้อยบาทนะครับ พี่ รายการต่อไปเลย อันนี้เป็นเหรียญเหรียญอะไรเนี่ย แกะเลย นะครับ หลวงพ่อปิ๋วนะครับเหรียญหลวงพ่อปิ๋ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ อ่านี่นะครับเหรียญหลวงพ่อปิ๋ว รายการต่อไปเนาะ มาอีกแล้วครับหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่มีคราบขี้เบ้าหรือเปล่า คมๆนะครับ รายการละสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ อ่า ครับ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับ เลี่ยม เลี่ยมมาแล้วนะครับ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวดูเนื้อให้ ดูเนื้อโอ้โหเนื้อเก่ามากพี่ ดูตรงหน้าอกนะพี่นะ เก่านะครับ ไปรายการต่อไปครับ เป็นพระปางลีลาอีกแล้วพี่ เนื้อเก่ามากนะครับ นี่ ปางลีลานะครับ อ่า นี่นะครับเก่าๆนะครับ รายการต่อไปเป็นพระเลี่ยมนะครับ หลวงปู่ประสานนะครับอ่า เป็นเหรียญหลวงปู่ประสานนะครับนี่ นะครับ สกลนครนะครับ อ่า ไปครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ อ่า พระสมเด็จนะครับ รายการต่อไปครับรายการต่อไป ก็ยังอยู่ที่พระสมเด็จนะครับ อ่าเป็นขาโต๊ะนะครับสมเด็จขาโต๊ะ หลังมีลายเซ็นนะครับ อ่าหลังมีลายเซ็นนะ อ่า รายการต่อไปครับพี่อันนี้อยู่ในซองแกะให้ดู เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ นี่นะครับโอ้โหนี่เก่ามากพี่ ดูเนื้อดิ เก่ามากนะครับ อ่านี่นะครับสองร้อยบาทนะครับ สองร้อยนะครับ รวมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ มาต่อเลยครับ รายการต่อไปเป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนเนื้อดินนะครับ อุ้มไก่นะครับ อ่า เป็นพระขุนแผนนะครับ อ่าไปต่อครับ การต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่ามากนะพี่นะ นี่แหวกม่าน สมเด็จแหวกม่านนะครับ อ่า รายการต่อไป เป็นพระร่วงนะครับพระร่วง เนื้อหาเก่าๆนะ ดูนะครับ พระร่วงนะครับ นี่นะครับ เป็นพระร่วงเนาะ อ่า ต่อไปครับ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ เก่าครับ แท้แน่นอน นะครับ นี่นะครับปกโพนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนนะ รายการต่อไปเลยจ้าพี่จ๋า นี่เป็นพระนี่นะครับเนื้อดินนะครับ มีนกอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ รายการต่อไป รายการต่อไป เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ทรงคุดนะครับนี่มีอุดผงด้านบนนะครับ นี่นะครับเนื้อละเอียดนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ อันนี้ทรงคุดนะครับ อ่า รายการต่อไปครับรายการต่อไป เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าแน่นนะครับ นะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไปครับ รายการต่อไปครับ ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับแสดงสมเด็จเยอะนะครับ เนื้อหาเก่ามากนะครับ พระสมเด็จนะครับ รายการต่อไปครับ โอ้ เป็นชินราชนะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ทางเป็นพระนเรศวรมหาราชนะครับเลี่ยม เลี่ยมแล้วนะครับ นะครับ รายการต่อไปเลยนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอ ล่องแขนลึกๆเลยนะครับ อ้วนล่ำนะครับ นี่นะครับ พระสมกอนะครับ มาต่อกันต่อไป หมดแล้วนะครับพี่นะ เดี๋ยว รายการต่อไปเป็น จิ้งจกนะครับ นี่นะครับ อ่า ไม่รู้สำนักไหนนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อลีนะครับวัดอโศการามนะครับ หลวงพ่อลีนะครับอ่า ไปครับ โอเคครับวันนี้ก็พอสังเขปนะครับพี่นะ นี่นะครับ นี่เป็นรายการสุดท้ายนะพี่ รายการสุดท้ายแล้วนะ เป็น รูปหล่อนะครับ ก้นตันนะครับก้นตัน อ่า โอเคนะพี่นะ รายการละสองร้อยบาทนะครับชอบรายการไหนก็ แคปรูปมานะครับแคปรูปมาแล้วก็แอดไลน์มาที่ เค อี เอ็น สองสี่สองห้าสามห้า นะครับ นี่นะครับ ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ วันนี้ขออนุญาต อี พี ที่แปดจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ